สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ ง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวบูชานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกบัวบูชาค่ะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 95 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 25 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมา เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกนะคะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะ สอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ นะคะ เราจับเส้นที่ 1 ขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ นะคะเอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ 4เส้นสุดท้ายนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 นี่ค่ะ เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 นี่ค่ะ เราก็รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับขึ้นมา1เส้นนะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไป จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้นะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้ามาในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ นี่ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ แล้วเราก็สอดลอดไปค่ะสอดลอด3เส้นไป นะคะ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้ สอดตามแนวริบบิ้นไปเลยค่ะนี่ค่ะ นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นี่ค่ะ เปิดริบบิ้นออกแบบนี้นะคะเราจะจับริบบิ้นมานะ พลิกมาด้านนี้นะคะ แล้วเราก็พับลงมาแบบนี้ นี่ค่ะนับ1นับ2นับ3นะคะเราจะสอดในรูที่3นี้นะ ลอด2เส้นมาค่ะนี่ค่ะลอดรูที่เส้นที่3นะคะลอด มา2เส้นแบบนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นะ เส้นถัดมาค่ะพับมาด้านนี้ค่ะ พับมาด้านนี้ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ นะ แล้วเราก็สอดค่ะ เรา2เส้นมาสอดรูถัดมาค่ะแล้วลอด2เส้นนะคะแบบนี้ นะ พับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ พับมาด้านหน้าค่ะแบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็สอดลงไปรูถัดมาค่ะแล้วลอด2เส้นนะ นะคะ1 2นี่นะคะสอดลอดมาแบบนี้ นะคะสอด มาแบบนี้ค่ะทีละเส้นนะคะบิดมา นี่ค่ะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เนี่ยนะคะเส้นสุดท้ายนะบิดมาค่ะแล้วก็พับลงมานะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ แล้วก็ดึงมา นี่ค่ะ ค่อยๆดึงไล่มานะคะดึงไล่มาทีละเส้นนะ นี่ค่ะแล้วก็จะดึงไล่มาแบบนี้ ดึงเข้ามาให้สวยงามให้กระชับเข้ามาเลยนะคะ นี่ค่ะให้ได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะนี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้รูปทรงที่สวยงามแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะสอดริบบิ้นกลับไปนะคะสอดกลับไปเก็บอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะสอดลอด3เส้นกลับไปนะคะ สอดลอด3เส้นกลับไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะพอเราได้แบบนี้นะ เราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ พับมานะคะบิดลงมาแบบนี้ ข้าม1เส้นนะคะมาสอดรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลงมาแบบนี้ บิดมาค่ะ บิดม้วนมา สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่1กับเส้นที่2เรายังไม่ดึงแน่นนะคะเส้นที่3นี้เราดึงแน่นได้เลยนะ นะคะแล้วก็บิดมา แล้วก็สอดรูถัดมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะดึงมา เดี๋ยวเราค่อยจัดแต่งอีกทีนึงค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะดึงมานะคะ บิดม้วนมาเราดันเส้นออกก่อนนะคะนี่นะเราจะต้องสอดรูนี้นะคะเราดันขึ้นมาก่อน ที่เราดึงเส้นที่1กับเส้นที่2รวมๆนะคะเพื่อที่จะเราต้องดันขึ้นในเส้นสุดท้ายนี้นะคะแบบนี้ แล้วเราค่อยมาจัดแต่งอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ดึงมา ดึงแต่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดึงแต่งให้สวยงามอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันไหนที่ยังไม่สวยเราก็ดึงให้มันสวยงามนะคะ นี่นะเราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะพับนะคะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะเราได้แบบนี้แล้วนะต่อมาค่ะเราจะเอาริบบิ้นความยาวความยาว25เซนติเมตรนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี้นะจำนวน8เส้นนะคะ เราก็จะเอามาสอดเข้ามาแบบนี้เลย สอดเข้ามาแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ นะ เหลือปลายไว้นิดนึงค่ะเพื่อที่จะเวลาเราสอดกลับขึ้นไปเก็บเราจะได้เห็นนะคะ เราจะได้สอดได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะพับมาด้านนี้นะคะ1ครั้งแล้วก็พับลงมาแบบนี้ นะสอดลงมา นี่ค่ะ เวลาเราดึงลงมานะคะเราก็กดไว้นิดนึงนะเผื่อริบบิ้นมันจะหลุดลงมาตามนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ พับมาแบบนี้นะคะพับลงมา นี่ค่ะ แล้วก็สอดมา นี่ค่ะทำแบบนี้ทุกเส้นเลย นะคะ นะคะก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับนะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่นะคะใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี่นะ คะสอดกลับขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะถ้าเราไม่ได้สอดใต้ปลายริบบิ้นมันก็จะไม่ขึ้นไปนะคะ นะ นี่ค่ะ แบบนี้นะแล้วก็นี่นะคะได้แบบนี้เราก็จับตาแคงมาด้านนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะนี่นะคะ แล้วเราก็สอดลงไป นะดึงมา เราก็ดึงให้แบบนี้ค่ะเราไม่ต้องดึงแน่นนะคะดึงหลวมๆไว้แบบนี้ ให้กลีบเป็นใหญ่ๆแบบนี้นะคะพับลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงมานะคะเราไม่ต้องดึงแน่นนะคะเราดึงหลวมๆไว้ นี่นะคะแล้วก็ดันลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็พับนะคะพับกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นด้านบน นะ สอดกลับขึ้นไปแบบนี้นะคะนี่นะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวบูชานะคะสวยๆง่ายๆของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ